เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลสวัสดีเพื่อนชาวกีฬาเบกทุกคนเนาะวันนี้นะครับก็มาพบกับคลิปเปคุกกี้ใหม่แล้วก็อ่าน patch กันเนาะโอเค ก็มีคุกกี้มาใหม่เนาะเป็นคุกกี้ที่ถ้าใครเล่นภาค Tower of Adventure ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเนาะก็เป็นคุกกี้ครีมโซดานั่นเองเนาะเอาจริงๆไหมพูดกันตามตรงนะ ตอนแรกอะที่เอาเขาบอกว่าจะเอาคุกกี้จากภาค Tower of Adventure มา ผมนึกว่าเขาจะเอาน้องไอ้น้องกวาแบกีที่เป็นมาสคอตมานะผมสรุปเอาครีมโซดามา น่าจะคนชอบครีมโซดาแหละเขาก็เลยเอาครีมโซดาเข้ามาก่อนนะผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ประกาศอัปเดตเกมกันดีกว่านะผมกับกิจกรรม title การประลองดาบแห่งตะวันเนาะสำหรับ chapter 1เนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันนี้นะผมวันที่ 26 เนาะยาวไปจนถึงวันที่ 13 สิงหานะผมส่วน chapter 2เนี่ยจะเริ่มวันที่ 13 สิงหาเนาะไปจนถึงวันที่ 29 นะผมกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมศึกคุกกี้เจ้าสังเวียนนะผมสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะลงกิจกรรมในวันที่ 6 นี้เนาะโอเค ก็แบบเหมือนเดิมนะผมพวกกิจกรรมแบบนี้ส่วนใหญ่ก็คือต้องรอประมาณแบบสัปดาห์ 2 สัปดาห์อะไรเงี้ยเขาถึงค่อยมาลงอีกที skin คุกกี้นะผมก็จะมี skin ตัวเดียวที่เป็นสุ่มเนาะก็คือเป็นตัวของน้องครีมโซดานะผม skin แชมเปี้ยนแห่งตะวันอันเจิดจ้าเป็นระดับ super epic ใครชอบน้องก็สามารถไปสุ่มได้เซต skin เยลลี่ของน้องครีมโซดาก็มาเช่นกันเนาะแล้วก็มีการเปลี่ยนกำหนดผลของโหมด Breakout สรุปผลประจำสัปดาห์ที่2นะผมมีการเปลี่ยนกำหนดการของเรือโจรสลัดน้ำตาลทรายแดงโหมด Breakout สรุปผลประจำสัปดาห์2ใหม่นะผมก่อนเนี่ยจะเป็นวันที่ 27 ไปจนถึงวันที่ 21 เดือนสิงหาเนาะตอนนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ 27 ไปจนถึงวันที่ 29 เดือนสิงหาแทน ก็คือวันที่ 27 ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยจะมีเรือโจรสลัดน้ำตาลทรายแดงมาถูกไหมก็ตอนแรกเนี่ยมันควรจะอยู่ถึงแค่วันที่ 21 ถ้าเป็นตามกำหนดการเดิม แต่ว่ามันจะอยู่เพิ่มอีกอาทิตย์หนึ่งเป็นวันที่ 29 นะผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยที่เขาขยายเวลาให้มันยาวขึ้นขนาดนี้ไม่รู้ว่ามีอัปเดตใหญ่มาหรือเปล่านะผมอันนี้แค่คาดเดานะ ทีนี้เรามาดูกันที่สนามแข่ง Masterland กันนะผมก็มีการแทนที่แบบสะบั้นหันแหลกเลยนะ เมืองแห่งผู้พิเศษเนี่ยถูกแทนที่ด้วยป่าต้นไม้เกลียวพิศวงแทนนะผม M2 ก็เปลี่ยนเช่นกันนะผมหมู่บ้านผักหันษาเปลี่ยนเป็นหอคอยขึ้นน้ำแข็งแทน ส่วนหมู่บ้านซานต้าสโนเบลก็คือ M4 เนี่ยถูกแทนที่ด้วยด่านใหม่แล้วนะผมนั่นก็คือสวรรค์ดอกบัวแห่งจินตนาการเนาะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของสิ่งกีดขวางและเยลลี่บางส่วนใน map ลานแคมปิ้งในป่าน้ำแหลมอีกแล้วนะผมซึ่งผมคิดว่าการปรับอันนี้ก็อาจจะมีผลกับเซตป๊อปคอร์นเช่นกันนะผมไม่รู้ว่าทีมงานเขาแค้นป๊อปคอร์นอะไรขนาดนั้นนะคือเซตถามว่ามันโกงไหมมันก็ มันก็โกงอะแต่ว่ามันก็เล่นยากไงมันก็ทดแทนกันไป ผมก็เลยมองว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะผมโอเค ทีนี้เรามาดูกันที่การปรับสมดุลเกมกันบ้างนะผมสำหรับชีสเค้กนะผมก็ได้รับการ buff เนาะแก้ไขปัญหาที่ทำให้ภาพเคลื่อนไหวและขอบเขตการชนของตัวคุกกี้เนี่ยไม่เป็นปกตินะผมเปลี่ยนแปลงให้คุกกี้ที่อยู่ในสภาวะไร้เทียมทานโดยไม่ล้มลงในระหว่างใช้ความสามารถ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะผมว่าน้องอ่ะมันมีปัญหานิดนึงก็คือน้องอ่ะมันจะล้ม ในระหว่างที่ยิงพลุเหรียญได้ด้วยนะผมซึ่งการปรับแบบนี้ผมมองว่าทำให้น้องดีขึ้นนะ มีการเปลี่ยนให้เยลลี่บัตรเชิญเนี่ยปรากฏออกตามจำนวนที่กำหนดตามเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะผมน่าจะทำให้เรื่องของการทำแต้มของน้องเนี่ยมันนิ่งมากขึ้นนะผมมีการเพิ่มปริมาณการเก็บเหรียญ1เหรียญเมื่อเก็บเยลลี่บัตรเชิญ มีการเพิ่มสมบัติคัพเค้กท็อปปิ้งเยลลี่นะผมในสมบัติโบนัสคู่ผสมเนาะ ซึ่งดูจากสมบัติแล้วเนี่ย น่าจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะผมเพราะว่าคัพเค้กมันเป็นสมบัติ rare เนาะซึ่งผมคิดว่าการปรับตัวของชีสเค้กหลักๆเลยเนี่ยมันจะไปเน้นหนักที่ตัวของ candy วิเศษซะมากกว่านะผมส่วนเรื่อง mechanic คุกกี้เนี่ยยาโดยรวมยังเหมือนเดิมนะแต่ปรับให้มันมีความสมดุลมากขึ้นนะผมต้นหอมเนาะมีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ขอบเขตการเก็บเยลลี่ระหว่างใช้ความสามารถเนี่ยไม่เป็นปกติ แก้ไขปัญหาที่ทำให้มือดาบไม้ไผ่ลำดับที่8เนี่ยไม่ปรากฏตัวออกมาหากไม่กำจัดมือดาบไม้ไผ่ลำดับที่7ก่อน มีการเพิ่มคะแนนกำจัดมือดาบไม้ไผ่นะผมเพิ่มคะแนนฟาดดาบรุนแรง เพิ่มคะแนนฟาดดาบติดกัน 3 ครั้ง เปลี่ยนสมบัติคู่ผสมจากเมล็ดลูกพีชสดเป็นดาบแห่งตะวันอันยิ่งใหญ่ ก็คือไม่ได้ buff ไอ้ลูกพีชนะ เสียใจกับลูกพีชด้วยนะผม เปลี่ยนเป็นสมบัติใหม่แทนเนาะ Strawberry Stick นะผมแก้ไขให้การปรากฏของเพชรสมบัติบางอันเนี่ยไม่บดบังการใช้ความสามารถนะผมอันนี้ถือว่าน่าจะทำให้ Strawberry Stick เล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าบางที skill มันก็ไปบังกันนะผม Moose Raspberry แก้ไขปัญหาที่ทำให้คุกกี้ล้มลงเมื่อเหยียบพื้นในระหว่างที่วิ่งด้วยความเร็วสูง ด้วยความสามารถของ candy วิเศษนะผม Sugar Glass เปลี่ยนให้เยลลี่ไม่เปลี่ยนเป็นกึ่งโปร่งแสงระหว่างที่ใช้ความสามารถ เกาลัดกับอัลมอนด์เปลี่ยนให้สิ่งกีดขวางเปลี่ยนเป็นกึ่งโปร่งแสงขึ้นเล็กน้อยระหว่างที่ใช้ความสามารถนะผมก็เป็นการปรับ visual เล็กน้อยนะสำหรับ Sugar Glass แล้วก็อัลมอนด์ส่วน Strawberry Stick กับ Moose Glass นี่ก็ปรับให้เล่นง่ายขึ้นนิดหนึ่งนะผมทีนี้เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันบ้างนะผมสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีการปรับ 2 ตัวก็คือแมวเหมียวชีสแมวเหมียวชีสเนี่ยลด cool time ลง 1 วินาทีนะผมแล้วก็มีการเพิ่มปริมาณเหรียญของเหรียญแมวเนาะเราไม่ได้ปรับเลยเยอะนะผมสัตว์เลี้ยงตัวต่อมาก็จะเป็นผู้อาวุโสหน่อไม้นะผมอันนี้ก็ลด cool time ลง 1 วิเช่นกัน แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่พวงเหรียญเพิ่มขึ้นมานะผมส่วนปริมาณเหรียญที่เก็บได้ยังเหมือนเดิมเนาะสมบัติที่ buff ในแผ่นนี้จะเป็นน้ำผลไม้สดเนาะว้าวน้ำผลไม้ไอ้ที่มันเป็นเก็บผลไม้แล้วก็ผลิตเป็นแก้วผลไม้อะเอ้ยเป็นสมบัติที่เก่ามากเราไม่เคย buff เลยนะผมในที่สุดก็ได้ buff เนาะมีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ตำแหน่งการผลิตเยลลี่น้ำผลไม้สดเปลี่ยนทุกครั้งนะผมเปลี่ยนให้ cool time การผลิตเยลลี่ผลไม้เนี่ยปรากฏอยู่ที่ช่องเก็บสมบัติเนาะเปลี่ยนให้คะแนนเยลลี่ผลไม้เท่ากันในทุกเลเวลเลย แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่ตัวผลไม้นะผมเป็นการ buff สมบัติชิ้นนี้ให้ใช้งานกลับมาใช้งานได้ดีขึ้นนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าแต้มดีแค่ไหนเพราะว่าเป็นหนึ่งในสมบัติที่ผมชอบเหมือนกัน ดาบอัศวินแห่งเกียรติยศนะผมเปลี่ยนให้จำนวนการนับการฟันเยลลี่สะสมปรากฏที่ช่องเก็บสมบัติ แก้ไขปัญหาที่ทำให้เมื่อฟันเยลลี่หลายอันพร้อมกันเนี่ยในขณะที่สะสมจำนวนนับการฟันเยลลี่หลายอันแล้วเยลลี่ที่ฟันเนี่ยปรากฏแค่ 2 อันเท่านั้นนะผมชิ้นที่ 3 ก็จะเป็นชิ้นส่วนตำราเวทมนต์ต้องห้ามนะผมแก้ไขปัญหาที่ทำให้ตำแหน่งวงแหวนเวทมนต์เนี่ยไม่เหมือนเดิมเล็กน้อยนะผมก็เป็นการแก้ให้วงแหวนเนี่ยมันโผล่ในตำแหน่งเดิมตลอดทุกครั้งนะผม ก็ทำให้เล่นง่ายมากขึ้นเนาะบางครั้งมันมีเรื่องของจังหวะในการทำลายอะไรอย่างนี้นะผมพอมันเคลื่อนเนี่ยมันก็ทำให้แต้มเคลื่อนตามไปด้วยถุงมืออินทรีเงาะเนี่ยแก้ไขปัญหาที่ทำให้ตำแหน่งการปรากฏตัวของนกอินทรีแตกต่างกันตามความคมชัดนะผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายปะการังมุกน้ำแข็งเปลี่ยนคำอธิบายเกี่ยวกับเหรียญได้รับเพิ่มด้วยเอฟเฟกต์โบนัสคู่ผสมให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นโบนัสคู่ผสมนะผมชีสเค้กกับแมวเหมียวชีสเนี่ยมีการเพิ่มปริมาณการเก็บเหรียญอีก 251 เหรียญเมื่อเก็บบัตรเชิญทองคำต้นหอมกับผู้อาวุโสหน่อไม้ก็เพิ่มคะแนนนะผม Challenge นะผมมีการปรับตัวของต้นหอมเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมกันก่อนเนาะก็สำหรับกิจกรรมน่าจะยังไม่มีอะไรพิเศษนะผมกิจกรรมเดือนนี้มันเป็นกิจกรรมสาย epic อ่ะอ๋อแล้วก็มันมีเรื่องของแกรนด์แชมป์ที่จะมาช่วงกลางเดือนด้วยนะผมโอเคอันนี้เป็นกิจกรรมการวิ่งประลองนะผมก็วิ่งให้ครบ3ครั้งเพื่อเปิดหีบเนาะก็มีอะไรบ้างโว้มีลูกบาศก์ด้วยนะผมแต่คิดว่าน่าจะได้พวกเหรียญพวกผงโง่ๆนั่นแหละนะผมตามสไตล์เนาะสมบัตินะผมก็สุ่มฟรีก็คือถ้าเราสุ่มสมบัติทุก3ครั้งเราจะได้ตั๋วเพิ่มขึ้นมาอีก1ตั๋วถูกไหมอ๋อก็ดีนะผมแต่ถามว่ามีประโยชน์ขนาดนั้นไหมส่วนตัวผมก็เฉยๆนะผม <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ถ้าใครอยากแบบสุ่มสมบัติอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มค่านะผม โอเคอันนี้เป็นเป่ายิงฉุบถูกไหม ผมควรเลือกอะไรเนี่ยไม่รู้เลือกกระดาษไปก่อนผมชอบออกกระดาษนะผม อ้าวโอเค <laughs> ผมชอบออกกระดาษไง โชคดีไปนะผม ก็เหมือนเดิมนะกิจกรรมเป่ายิงฉุบนะผมไม่มีอะไรเนาะ mission คุกกี้ปริศนาก็เหมือนเดิมสมบัติก็เหมือนเดิมนะผม ส่วนที่เหลือไอ mission วิ่งชิงก็ยังอยู่นะอ๋อวิ่งชิงยังอยู่เหรอผมนึกว่ามันจะไปแล้วซะอีกนะเนี่ยโอเคที่เด่นๆโดยรวมก็จะมีเรื่องของการเปิดสมบัติเพิ่มนะผมซึ่งไอเปิดสมบัติเพิ่มเนี่ยสำหรับมือใหม่อย่างที่ผมบอกไปว่ามันค่อนข้างน่าสนใจนะใครยังสมบัติไม่เต็มเนี่ยถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นในการเปิดสมบัติเพราะว่าได้ตั๋วฟรีมาเปิดเพิ่มนะผมมาสมบัตินะผมโอ้ผมมีตั๋วอยู่14ตั๋วเขาจะนับไหมอ่ะเขาจะนับของฟรีที่สุ่มไหมถ้านับก็ดีนะผมไม่นับก็ไม่เป็นไรไม่นับก็เดี๋ยวค่อยไปสุ่มเพิ่มก็ได้นะผมไม่ได้ซีเรียสเอ้าเขาปรับ interface อีกแล้วเหรอ ขยันเนาะเขาขยันปรับ interface นะฮะ อ๋อนี่ไงชีสเค้กมี candy เรียบร้อยนะเดี๋ยวขออนุญาตไปรับตัวของน้องครีมโซดามาก่อนละกันซึ่งมีสัตว์เลี้ยงมาใหม่ของชีสเค้กด้วยนะอย่างที่บอกไปว่าตัวคุกกี้อาจจะดูปรับไม่เยอะนะแต่ว่ารายละเอียดยิบย่อยเนี่ยมันจะอยู่ที่การปรับคู่กับสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็เรื่องของ candy วิเศษนะผม โอเคผมมีหีบทองอยู่ผมสามารถเปิดได้เนาะก็เปิดมานะผม ทำไมมันออกแต่ <laughs> สัตว์เลี้ยงอ๋อสัตว์เลี้ยงใหม่มันเป็นสัตว์เลี้ยง rare เหรอตอนแรกเห็นในคลิปบอกว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยง epic สรุปเป็นสัตว์เลี้ยง rare เอ้าตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยง epic แต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดมันเป็นคุกกี้มันเป็นคุกกี้ rare แล้วสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์เลี้ยง epic มันก็อาจจะดูแปลกไปปะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะผมเข้าเกมมาละมันชัดเจนอยู่ละ โอเคก็ขออนุญาตทำการ up level ไปก่อนนะผม เหมือนเขาจะใช้ไอ้นี่อ๋อต้องกดตรงนี้โอเครู้สึกว่า interface ใหม่ก็แอบงงๆอยู่เหมือนกันนะผมคือเขาขยันเปลี่ยนอะ <laughs> คือเปลี่ยนบ่อยจนทำให้งงนะสำหรับเรื่อง interface เนี่ยผมพูดตรงๆมันคือบางทีมันก็เปลี่ยนบ่อยเกิน แต่ยังดี candy วิเศษ up ทีเดียวได้เลยนะผม ก็ถ้าปรับให้ชินก็ถือว่าโอเคนะผมยังดีที่รอบนี้เขามีแบบให้นี่ได้เลยไง ก็ดูแล้วผมว่า ไม่หมีทุกชนิดก็ทำลายไม่ก็เยลลี่ทุกชนิดสักอย่างหนึ่งนะผมโอเคได้หมีทุกชนิดมาก็โอเค เราไปอัพสัตว์เลี้ยงกันต่อเนาะก็สัตว์เลี้ยงน้องฟองบุ๋งบุ๋งเอ้ยสัตว์เลี้ยงน่ารักอะคือถ้าเป็นในเกมของน้องไอ้นี่เลยน้องจะไม่ไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าน้องจะไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงไงในภาค Tower of Adventure นะผมเขาก็ add สัตว์เลี้ยงใหม่มาให้เนาะซึ่งสัตว์เลี้ยงน้องน่ารักนะหน้าตาน่ารักดีนะผมความสามารถก็เป็นใช้ความสามารถทุก 24.95 potion ฟองโซดา 10 หน่วยโอเคไม่มีอะไรเลยนะผมเป็นสัตว์เลี้ยงให้ potion ปกติเลยเนาะ มาสัตว์เลี้ยงกระเป๋าถือไข่มุกชีสนะผมผลิต item อัญมณีทุก 18.9 วิเหรอ น่าสนใจนะผมน่าสนใจน่าสนใจ มา ผมไม่เคยเอา potion ยัดไอสัตว์เลี้ยง rare เลยเนี่ย นี่ขนาดเปิดได้เศษมาค่อนข้างเยอะนะยังใช้ potion เยอะกว่าไอของ epic เลยนะผม ก็อย่างที่บอกไปว่าของสัตว์เลี้ยง rare เนี่ยมันค่อนข้างใช้ potion เยอะกว่านะ มา candy พิเศษกันต่อนะผมก็ขออนุญาต max ไปเลยยัดไปอีก 8,000 ผงเนาะเสียผงแบบจัดหนักนะผมรอบนี้เพิ่มคะแนนเหรียญทั้งหมดอีก 492 คะแนนผมว่าถ้าจะเน้นทำคะแนนก็ควรตีไอ้นี่ไว้นะควรตีเพิ่มคะแนนไอ้นี่ไว้คือไม่รู้ว่าเยลลี่ของน้องมันเป็นเยลลี่อะไรไงมันนับเป็นเหรียญไหมไอ้เยลลี่จากความสามารถใหม่เนี่ยซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่นับเป็นเหรียญนะผมไอ้เพิ่มคะแนนเหรียญอาจจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ก็ต้องเดี๋ยวต้องไปทดสอบอีกทีเนาะ โอเคก็ up level เป็นที่เรียบร้อยนะผม นะรับรางวัลมาก่อนผมเกือบลืมนะผมเข้ามาเป็นหน้าแรกแต่ลืมนั่นก็คือสุ่มสมบัติเนาะมาสุ่มสมบัติกันก่อนนะผม ว้ายทำไมมันเกลือได้ใจขนาดนี้ ดาบ โอ้โหไม่มา2ตัวแล้วนะผม2ตัวแล้วผมมี14ตัวนะ เฮ้ยทำไมมันได้ ไอ้นี่เยอะจังอะ ทำไมมันได้ไอ้อะไรนะผลึกเยอะจังอะเขาปรับมาเหรอ ได้มาตั้ง99ปกติมันได้แค่แบบ2ชิ้นไม่ใช่เหรอหรือมันบั๊กหรืออะไรนะผม แม็กคูณ99เฮ้ยทำไมมันได้99แป๊บนึงนะผมขอไปเช็คก่อนได้99จริงเหรอ ฮะได้99จริงเหรอ 15,000เดี๋ยวขอเช็คขอเปิดอีกทีนึงนะเมื่อกี้ 15,091 นะผมจดไว้เนาะ ตึดึง 15,104 โอเคมันน่าจะเลขบั๊กเฉยๆนะผม <laughs> มันไม่ได้99จริงๆ แต่ตอนเนี้ยเปิดไป4ตั๋วสมบัติใหม่ยังไม่มาสักชิ้นเลยนะผม
A few minutes later.
ไข่ชิ้นหนึ่งอ่ะจึง โอเคเรียบร้อยแม็กซ์เป็นที่เรียบร้อยนะผมตอนนี้พอยผมขึ้นแสนละถือว่าดูดีอยู่ใช้ได้อยู่มา เราไปรับไอ้ตั๋วเพิ่มตอนนี้เราสุ่ม โอ้เราสุ่มไป25โลอ่ะถึงได้สมบัติใหม่แม็กซ์นมรอบนี้เกลืออยู่นะรอบนี้ตั้ง25โลก็ลองเอา 1,900 ไปคูณ25ดูนะผมก็จะได้โอ้รอบนี้นี่เสียไปเยอะอยู่นะถ้านับเป็นมูลค่าคริสตัลแบบตรงๆเนี่ยถือว่าเสียเยอะอยู่นะผมคือมันเป็นช่วง prime time ที่ผมมองว่าเหมาะจะสุ่มสมบัตินะเพราะว่ามันได้ตั๋วค่อนข้างเยอะอ่ะได้ตั๋วเสริมมาเยอะนะผมมองว่ามันเป็นช่วงที่ดีนะถ้าใครแบบอยากสุ่มสมบัติช่วงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่มือใหม่ก็จะมีปัญหากันในเรื่องของการสุ่มสมบัติกันถูกไหมล่ะ โอเคบวก6เป็นที่เรียบร้อยนะผม ก็เพิ่มคะแนนทำลายอีก160,000ไม่รู้ว่ามันเป็นการเพิ่ม base ความสามารถสมบัติหรือเป็นการเพิ่มคะแนนตัวทำลายนะก็เดี๋ยวต้องไปลองเล่นกันนะผม มาโอเคก็ผมไปดูความสามารถของน้องมาเรียบร้อยนะผมก็คือน้องจะฟันดาบอย่างนี้เนาะเวลากดสไลด์นะผมอะจึ้งอย่างนี้ ซึ่งมันมีพุ่งเล็กๆด้วยนะตอนใช้ skill อะ มันมีพุ่งตอนใช้ skill ด้วยนะผมส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นฟันขึ้นไปอย่างนี้โอ้ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอเยลลี่ที่เคลือบมาเนี่ยมันมีเพิ่มคะแนนด้วยหรือเปล่าหรือแค่เคลือบไอ้นี่เฉยๆเคลือบเพื่อเพิ่มคะแนนเฉยๆ คือผมตอนนี้ผมกดมั่วไปก่อนนะผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้กดตอนไหน ซึ่งถ้าเกิดมันมีเรื่องของการเคลือบเยลลี่เพื่อเพิ่มคะแนนเนี่ยอันเนี้ย จะค่อนข้างมีผลเหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมุติว่า ความสามารถของน้องมันมีผลต่อการเพิ่มคะแนนจริงจังเนี่ย โอเคผมไม่รู้ว่าผมเล่นถูกหรือเปล่านะ <laughs> คือถ้ามันมีเรื่องของการเพิ่มคะแนนเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะส่งผลให้ตัวของน้องเนี่ย อาจจะต้องไปเล่นเป็นสายเฉพาะทางก็ได้นะหรือมันเป็นแค่ลูกเล่นเฉยๆผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันก็ต้องไปเดี๋ยวไปลังเช็คอีกทีนึง คือถ้ามันมีเรื่องของการเพิ่มคะแนนเนี่ยไม่แน่น้องอาจจะเป็นสายเฉพาะทางก็ได้นะผมก็ต้องรอดูอีกที ส่วนเรื่องกด skill เนี่ยไม่ต้องถามนะผมว่ากดจังหวะไหนเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะผม <laughs> คือมันไม่มีบอกอ่ะมันมีบอกแค่รอบแรกอ่ะว่าต้องกด skill ตรงไหนนะผมแต่ผมจะกด skill ไปพร้อมกับไอ้นี่ละกัน ไอ้เขาเรียกว่าไงอ่ะตรงไหนมันมีสิ่งกีดขวางเยอะๆก็กดตรงนั้นละกันนะผม นี่แล้วก็มีเยลลี่ ผมว่าไอ้ตรงความสามารถท้ายเนี่ยถ้าพยายามเก็บไว้ใช้ตรงจังหวะที่มันเป็นเขาเรียกว่าที่มันไปกองเยลลี่เยอะๆได้อะผมว่าน่าจะดีนะผมแล้วก็น้องมีเรื่องของการใช้แล้วได้แม่เหล็กด้วยเนาะดังนั้นก็พยายามเก็บไว้ใช้ตรงจังหวะที่เป็นแม่เหล็กก็ดีนะผม แสดงว่าตรงเมื่อกี้นี่ควรใช้ก่อนเนาะโอเค ก็ถือว่าดูไว้แล้วกันนะผม แต่เรามีวงเวทช่วยด้วยไงบางจังหวะผมก็ไม่มั่นใจว่าผมต้องกดไหม <laughs> นี่เคลิบเรียนรี่ไปช่ำๆแต่นั่นแหละยังไม่ได้อ่านรายละเอียด skill ขนาดนั้นไงคือแค่ดูคร่าวๆแล้วก็เล่นคร่าวๆมานะผม อาจจะ ก็เอาจริงๆปะผมชอบนะ skill น้องคือมันเหมือนเป็นการ adapt มาจากภาคไอภาค Tower of Adventure ที่น้องมาเลยอะคือถือว่าดีไซน์ skill มาดีนะผม คือตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่า เอ๊เขาจะเอาคุกกี้จาก Tower of Adventure มาดีไซน์ skill ให้มันแบบดีได้แค่ไหนอะไรเงี้ย สรุปพอของจริงมาปุ๊บ โอ้ คือดีไซน์ดีเลยนะ คือมันแบบเหมือนเราเล่น Tower of Adventure เลยอะคือมันพอเล่นเกมนี้ปุ๊บ เรารู้สึกเหมือนแบบ เออ เนี่ยแหละคือ skill น้องจากภาค Tower of Adventure อะไรเงี้ย ซึ่งหลายคนก็ถามผมว่าผม อ๋อสามารถพุ่งไปพร้อมกับลูกไฟได้ด้วยนะผมสำหรับ skill ไอ้นี้ของน้อง โอ้ถือว่าดีนะเนี่ย เป็นตัวที่แบบ แสดงว่าน่าจะมี trick เรื่องของการพุ่งไปพร้อมลูกไฟแน่นอนนะผมถ้ามาแบบนี้นะ <laughs> ถ้าเก็บเยลลี่ไออันสุดท้ายได้ผมคิดว่าก็น่าจะได้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะผม โอเค แสดงว่า challenge น้องน่าจะมี trick เรื่องของการกด skill ให้ตรงเนาะ อ่ะจองจองจองโอ้ย โหนึกว่าจะได้ลูกบาศก์เยลลี่หุ้มอ๋อมีเรื่องของการเพิ่มคะแนนเยลลี่หุ้มฟองด้วยอ๋อแต่ว่าเพิ่มแค่10,000 เดียว10,000 เดียวถามว่าเยอะไหมก็มีผลระดับหนึ่งถ้าเกิดใช้ skill ให้ตรงจังหวะดีๆโอ้ถ้าน้องไปเล่นด่านที่มีเยลลี่เยอะๆเราใช้ความสามารถพอดีนี่น่าจะทำแต้มได้เยอะอยู่นะโอ้โดยรวมตัวใหม่ก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะผมแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ trick ลูกเล่นอะไรอย่างงี้นิดนึงนะเพราะว่ามันมีเรื่องของ skill การเพิ่มคะแนนเยลลี่ตอนใช้ skill ด้วยนะผมถือว่าคุกกี้ตัวใหม่เหมือนเขาเอามาโปรโมทไอ้ Tower of Adventure นั่นแหละนะผมใครที่ยังไม่ได้เล่น Tower of Adventure หรือชอบน้องอะไรเงี้ยก็สามารถไปเล่นใน Tower of Adventure ได้นะผมคือเกมมันก็ไม่ได้เล่นยากมากถ้าเป็นสายชิวๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้เล่นสนุกสนุกดีนะผมก็ถ้าใครถามผมว่าผมยังเล่น Tower of Adventure อยู่ไหมก็ช่วงนี้ drop ไปแต่คิดว่าอาจจะกลับไปเล่นนะผมแต่ว่าอย่างที่บอกไม่ได้เล่นจริงจังดังนั้นผมจะไม่ได้อัดคลิปเกี่ยวกับเกมนั้นนะผมโอเคแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะประกาศสำคัญอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับช่องเรานะผมก็คือช่องเราเนี่ยตอนนี้เปิด Membership แล้วก็เปิดตัวของ Super Thanks เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมที่หายไปช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้หายไปแบบเปล่าๆแหละก็ไปทำหลังบ้านมาด้วยโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย